เราชาวนครอยู่เมืองพระมั่นอยู่ในสัจจะศีลธรรม กอบกรรมดี มีมานะภาคเพียร ไม่เบียดเบียนทำอันตรายผู้ใด นครศรีธรรมราชเป็นจังหวัดในประเทศไทยที่มีประชากรมากที่สุดในภาคใต้ และมีขนาดพื้นที่เป็นอันดับ2ของภาคใต้ รองจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี พื้นที่ 9,942 ตารางกิโลเมตร พื้นที่ติดต่อจังหวัดใกล้เคียง จังหวัดสงขลา จังหวัดพัทลุง จังหวัดตรัง จังหวัดกระบี่ และจังหวัดสุราษฎร์ธานี ประชากร 1,549,344 คน แบ่งการปกครองออกเป็น 23 อำเภอ 165 ตำบล 1,501 หมู่บ้าน 590,976 ครัวเรือน เศรษฐกิจโดยทั่วไปของจังหวัดนครศรีธรรมราช ขึ้นอยู่กับภาคเกษตร อาชีพหลักคือการทำสวนยางพารา ทำสวนปาล์มน้ำมัน ทำนา ทำไร่ การปลูกผลไม้หรือสวนสมรม ทำสวนมะพร้าว การประมง การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่ง และการเลี้ยงสัตว์ ชาวนครศรีธรรมราชส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธประมาณ 92% รองลงมาคือศาสนาอิสลามประมาณ 7% ศาสนาคริสต์ประมาณ 1% นอกจากนั้นเป็นศาสนาอื่นๆ นครศรีธรรมราชเป็นเมืองโบราณที่มีความสำคัญทั้งทางด้านเศรษฐกิจ สังคม การเมือง การปกครอง และศาสนามากที่สุดเมืองหนึ่ง ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หลักฐานทางโบราณคดี และหลักฐานที่ปรากฏขณะนี้ ยืนยันได้ว่า นครศรีธรรมราชมีกำเนิดตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 7 เป็นอย่างน้อย หรือไม่น้อยกว่า 1,800 ปีมาแล้ว นครศรีธรรมราช เมืองสำคัญของภาคใต้ มากพร้อมด้วยแหล่งท่องเที่ยว โบราณสถานย่านธุรกิจมากมาย รวมทั้งจำนวนประชากรสูงเป็นอันดับหนึ่งของภาคใต้ อาชญากรรมต่างๆ มีสูง รวมถึงปัญหาการจราจร ตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช หน่วยงานที่มีบทบาทสำคัญต่อการรักษาความสงบเรียบร้อย รักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ตลอดถึงการอำนวยความสะดวกด้านการจราจร ตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นตำรวจที่อบอุ่น พึ่งพาได้ อยู่เคียงข้างประชาชน สถานภาพกำลังพล ณ วันที่ 1 มีนาคม 2565 ตำแหน่งอนุญาตทั้งหมดจำนวน 4,031 นาย มีคนครองตำแหน่งจำนวน 3,325 นาย ตำแหน่งว่างจำนวน 706 นาย โดยเฉลี่ยแล้ว ข้าราชการตำรวจ 1 นาย รับผิดชอบประชากรจำนวน 470 คน สถานีตำรวจในสังกัดจำนวนทั้งสิ้น 32 สถานี ระดับสถานีตำรวจมีผู้กำกับเป็นหัวหน้า 27 สถานี มีสารวัตรใหญ่เป็นหัวหน้า 2 สถานี และมีสารวัตรเป็นหัวหน้า 3 สถานี การปกครองบังคับบัญชาของตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช ภายใต้การบริหารงานของพลตำรวจตรี สมชาย ซื่อต่อตระกูล ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช และรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชจำนวน 6 ท่าน สถานภาพอาชญากรรม สถิติความผิดในคดีอาญา 4 กลุ่ม ตุลาคม 2563 ถึงกุมภาพันธ์ 2564 เปรียบเทียบตุลาคม 2564 ถึงกุมภาพันธ์ 2565 กลุ่มที่ 1 ฐานความผิดเกี่ยวกับชีวิต ร่างกายและเพศ ภาพรวม ตุลาคม 2563 ถึงกุมภาพันธ์ 2564 ลดลง 41 ราย ลดลง 21.93% การป้องกันกลุ่มที่ 1 บรรลุ ตุลาคม 2564 ถึงกุมภาพันธ์ 2565 รับแจ้ง 146 ราย จับ 140 ราย ผลการปฏิบัติ 95.89% กลุ่มที่ 2 ฐานความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ ภาพรวม เพิ่มขึ้น 41 ราย คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้น 9.69% การป้องกันกลุ่มที่ 2 ไม่บรรลุ ตุลาคม 2564 ถึงกุมภาพันธ์ 2565 รับแจ้ง 464 ราย จับ 429 ราย ผลการปฏิบัติ 92.46% ผลปฏิบัติการปราบปรามบรรลุ 3. ฐานความผิดพิเศษ เพิ่มขึ้น 51 ราย คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ รับแจ้งเพิ่มขึ้น 1.25% การปฏิบัติฐานความผิดพิเศษจับไม่น้อยกว่า 50% ของคดีที่รับแจ้ง ตุลาคม 2564 ถึงกุมภาพันธ์ 2565 รับแจ้ง 409 ราย จับ 378 ราย ผลการปฏิบัติ 92.42% กลุ่มที่ 4 ฐานความผิดที่รัฐเป็นผู้เสียหาย จับ 4,750 ราย ตุลาคม 2564 ถึงกุมภาพันธ์ 2565 จับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้น 32.14% คดีอุกฉกรรจ์สะเทือนขวัญและคดีที่น่าสนใจห่วงวันที่ 1 ตุลาคม 2564 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2565 มีคดีเกิดขึ้น 17 ราย จับกุมได้ 15 ราย จับกุมไม่ได้ 2 ราย แบ่งเป็นหลบหนีหมายจับ 1 ราย และยังไม่รู้ตัวผู้กระทำผิด 1 ราย คดีอุกฉกรรจ์สะเทือนขวัญที่น่าสนใจ เหตุหรือข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา โดยอ้างว่าปฏิบัติราชการตามหน้าที่ พฤติการก่อนเกิดเหตุ เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดที่ยิงต่อสู้กับคนร้าย ได้ติดตามจับกุมนายประดิษฐ์ มุสิกสงฆ์ผู้ต้องหาตามหมายจับจำนวน 7 หมาย สืบสวนทราบว่านายประดิษฐ์ได้หลบหนีมาซ่อนตัวอยู่ที่อำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราช พลตำรวจเอกสุชาติ ธีระสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ประชุมวางแผนในการปิดล้อมตรวจค้นจับกุมเมื่อเจ้าหน้าที่เดินทางมาตรวจสอบและได้แสดงตัวเข้าจับกุมนายประดิษฐ์มุสิกสงฆ์ผู้ต้องหาได้ใช้อาวุธปืนยิงใส่พนักงานตำรวจเจ้าพนักงานตำรวจจึงได้ใช้อาวุธปืนยิงป้องกันตัวถูกนายประดิษฐ์ถึงแก่ความตายในที่เกิดเหตุ การจับกุมยาเสพติดรายสำคัญและน่าสนใจห่วง 1 ตุลาคม 2564 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2565 คดีที่ 1 เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรทุ่งสงร่วมกับกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 42 จับกุมเครือข่ายนายปริวัติหรือกาย ปานอ่อน พร้อมของกลางยาบ้าจำนวน 554,800 เม็ดไอซ์ 0.8 กิโลกรัม อาวุธปืน 4 กระบอก พร้อมเครื่องกระสุนปืน 158 นัด และโทรศัพท์มือถือ 4 เครื่อง ตรวจยึดทรัพย์สินมูลค่า 220,000 บาท คดีที่ 2 เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปฏิบัติการปราบปรามยาเสพติด ตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช จับกุมเครือข่ายนายบันเทิง หรือนก เพชรชนะ และนายธนศักดิ์หรือบอม สุชาติพงศ์พร้อมของกลางยาบ้าจำนวน 238,260 เม็ด อาวุธปืน 2 กระบอก พร้อมกระสุน 26 นัด รถยนต์ 2 คัน และโทรศัพท์มือถือ 6 เครื่อง ตรวจยึดทรัพย์สินมูลค่า 730,000 บาท คดีที่ 3 เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปฏิบัติการปราบปรามยาเสพติด ตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช ร่วมกับชุดปฏิบัติการปราบปรามยาเสพติด ตำรวจภูธรภาค 8 จับกุมเครือข่ายนายปรนัยศรีทองเพิง และนายเจริญชัย คงนก พร้อมของกลางยาบ้าจำนวน 120,170 เม็ด อาวุธปืน 1 กระบอก พร้อมกระสุน 12 นัด และโทรศัพท์มือถือ 2 เครื่อง โครงการสำคัญของตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชจำนวน 6 โครงการ ดังนี้ โครงการ Smart Safety Zone 4.0 ตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายสถานีตำรวจภูธรเมืองนครศรีธรรมราชนำร่องโครงการ Smart Safety Zone 4.0 ณ บริเวณชุมชนท่าวัง หรือเยาวราชเมืองนคร แหล่งชุมชนที่มีนักท่องเที่ยวเดินทางเลือกซื้อสินค้าต่างๆ มากมาย สถานที่ตั้งของสถานีรถไฟ โรงแรมที่พัก ธนาคาร ร้านทองจำนวนมาก เป็นศูนย์กลางของเมืองนครศรีธรรมราช สร้างความเชื่อมั่นและศรัทธาในการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เราก็จะได้การบูรณาการร่วมกันนะครับ ระหว่างภาคประชาสังคมภาคประชาชน ส่วนราชการท้องถิ่น และก็ตำรวจนะครับ เชื่อว่า สภาพอาชญากรรมไม่ว่าคดีเกี่ยวกับชีวิตร่างกายหรือทรัพย์สินนะครับ เราสามารถจะป้องกันได้นะครับ
โครงการ RTP Cyber Village ของตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช นำเทคโนโลยีการสื่อสารออนไลน์ ใช้ในการทำงาน เป็นช่องทางในการสื่อสารสองทาง ระหว่างตำรวจกับประชาชน ชุมชน ผ่านระบบ Clubhouse Facebook Fanpage เพิ่มขีดความสามารถการมีส่วนร่วมป้องกันและปราบปรามอาชญากรรม โครงการแจ้งความออนไลน์ แจ้งเอกสารหายออนไลน์ ความคดีอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ผ่านระบบออนไลน์ เพิ่มช่องทางอำนวยความสะดวกให้ประชาชน โครงการโคกหนองนา แหล่งเรียนรู้ตามศาสตร์พระราชา เศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมอาชีพให้แก่ตำรวจและครอบครัว ลดค่าใช้จ่าย ลดภาระหนี้สิน ตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้ปฏิบัติอย่างจริงจังและต่อเนื่อง มีสถานีตำรวจได้รับการคัดเลือกจากตำรวจภูธรภาค 8 รับโล่รางวัลดีเด่นลำดับที่ 3 แก่สถานีตำรวจภูธรขนอม การแก้ไขปัญหาหนี้สินของข้าราชการตำรวจ ด้วยความร่วมมือของสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจ และธนาคารออมสิน ช่วยเหลือทางด้านการเงินแก่ตำรวจ บรรเทาความเดือดร้อน แบ่งเบาภาระทางด้านการเงินให้แก่ตำรวจและครอบครัว ผ่านการช่วยเหลือสมาชิกสหกรณ์ถูกฟ้องล้มละลาย ก่อนมีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาด และการช่วยเหลือสมาชิกสหกรณ์ถูกฟ้องหรือถูกบังคับคดีอายัดขายทรัพย์สินทอดตลาด ทั้งสองโครงการดำเนินการช่วยเหลือสำเร็จแล้วจำนวน 11 ราย รวมเป็นเงินกว่า 8 ล้านบาท และการแก้ไขปัญหาหนี้สินให้กับสมาชิกสหกรณ์ซึ่งเป็นข้าราชการตำรวจและลูกจ้างประจำ มีผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน 20 นาย ช่วยเหลือสำเร็จจำนวน 6 นาย และอยู่ในระหว่างการดำเนินการจำนวน 14 นาย กิจกรรมจิตอาสา ตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชดำเนินกิจกรรมจิตอาสาอย่างต่อเนื่อง ทั้งจิตอาสาพัฒนา จิตอาสาภัยพิบัติ และจิตอาสาเฉพาะกิจ ปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจ ตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช ตั้งใจมุ่งมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ เพื่อให้ประชาชนเชื่อมั่นศรัทธา ไว้วางใจ เป็นตำรวจที่อบอุ่น พึ่งพาได้ อยู่เคียงข้างประชาชน